เมื่อกี้ JO1 นะครับนี่ถ้า JO2 เรา2ต้องสู้ๆเนาะ2นี่ครับ JO2 นะครับ JO2 หรือเครื่องหมายสู้ๆนะครับ ขออนุญาตนะครับนับมาพี่จุนนับมา
ครับผม
ขออนุญาตนะเหมือนเดิมนะครับสู้ๆเหมือนเดิมนะครับ JO2 ตรงนี้นะ เอาอย่างนี้เครื่องหมายนี้น่ารักมากเลยใช่เลยถ้า JO2 เครื่องหมายเดียวกันนะครับ นี่ ของท่านถนัดขวานะผมถนัดซ้ายครับขวานะ นี่คือถ้าทำอย่างนี้เรารู้กันนะครับ ถ้าเราเจอกันถ้าผมถามหน้าเวทีหรือไปเจอหน้าเวทีถ้าทำอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ นี่ครับนี่ ผมใส่ นี่อย่างนี้คือ JO2 เรารู้กันไง นี่นะฮะ JO2 นะครับตรงนี้ฮะตรงนี้ ถ้าหัวไปหาหัวใจนะครับ JO2 JO2 ครับสัญลักษณ์นี้เลย เอาไปจุดมาเดี๋ยวพี่จะอยู่ตรงนี้ นับ วางอาจารย์บอก เดี๋ยว ผมจะทำคลิป 8 นาทีนะครับจะเดินใช้มุมกล้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เห็นแทบทุกคนนะครับ JO2 แล้วจะอัพลง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่จุนมา เดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พูดพร้อมกันตอนสุดท้ายนะครับ JO2 รวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะครับรวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะครับพร้อมกันนะครับตอนสุดท้ายนะครับอันนั้นนะครับ ยังตามไอเลย